ทีนี้ไปเล่เรื่องความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่นะครับในการเพิ่มความตรวจตราในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับและการทหารเนี่ยคุมเข้มการความปลอดภัยของประชาชนนักท่องเที่ยวและส่วนราชการครับหลังที่เกิดเหตุระเบิดหน้าแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายครับ จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหน้าแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและก็บาดเจ็บหลายรายนะครับพันตำรวจเอกจีรวัฒน์ดูดิงผู้กำกับการสภ.เบตงครับได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจรถยนต์รถเครื่องพร้อมตั้งด่านบทตรวจบริเวณหน้าสภ.เบตงนะครับแฟลตตำรวจกันและก็เดินเท้าตรวจจุดหล่อแหลมแน่นบริเวณยานเศรษฐกิจการค้านะครับสถานบันเทิงสถานบริการจุดที่มีคนหน้าแน่นคนลุยๆเนี่ยเพื่อที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวกันครับ
อืม ค่ะ ส่วนสถานที่ราชการค่ะก็ให้ใช้ตรวจเนี่ยเพิ่มวงรอบในการตรวจตราให้ถี่ขึ้นพร้อมทางประสานเจ้าหน้าที่ตชดทหารฝ่ายปกครองชรบอรบและก็กองกำลังภาคประชาชนในการช่วยกันสอดส่องตรวจตาเส้นทางทางถนนสายลักสายรองตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจสอบรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์บุคคลต้องสงสัย
ครับ
แน่นย้ำให้ระมัดระวังตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ประมาทต่อสถานการณ์ตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอสามารถตอบโต้ได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ค่ะ
ส่วนถนนสายC10ยะลาเบตงนะครับซึ่งเป็นเส้นทางเข้าออกเมืองเบตงเจ้าหน้าที่ก็ได้เพิ่มความเข้มงวดในการตั้งด่านตรวจบุคคลยานพาหนะที่ผ่านเส้นทางดังกล่าวนะครับเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีลักลอบเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่และก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพบเจอเบาะแสบุคคลต้องสงสัยเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ให้แจ้งมาได้ที่สถานีตำรวจสภ.เบตงหมายเลขโทรศัพท์นะครับ073
อืม ค่ะ ค่ะ
234 777ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงครับ
ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่ท่านเมธาปฏิเสบอกมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ใช่
แบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งนะคะที่ทำให้เกิดการสูญเสียทางชีวิตและก็ทรัพย์สินรวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายด้วย
ใช่แล้วครับ
เรื่องนี้นะคะหลากหลายหน่วยงานก็ได้มีการกำชับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในการเข้าไปตรวจตาดูแลเพิ่มจุดตรวจจุดสกัดให้มากขึ้นเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนส่วนด้านพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการ
อืม อืม
อย่างที่อำเภอเนี่ยเขาตั้งจุดค่ะพี่บ่าวปามก็คือตั้งจุดให้ไปรองคือใครที่ว่าได้รับความเสียหายถูกต้องด้านร่างกายหรือว่าทรัพย์สินจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย
อ่า ไปแจ้งขึ้นทะเบียนได้อ่า อืม
ก็ให้ไปแจ้งได้นะคะเพื่อที่จะ ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปในการเยียวยาช่วยเหลือทรัพย์สินที่เสียหายรวมถึงร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องประชาชนเองก็สำคัญนะ
ใช่ ใช่ครับ
ในการที่จะช่วยกันดูแลตัวตา
ใช่ช่วยในการสอดส่องกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าสมมติว่าพบเบาะแสคนต้องสงสัยหรือว่าอะไรที่เข้ามาเกินไว้แปลกๆในพื้นที่นะครับแจ้งไปได้เลยที่สภ.เบตงนะหมายเลขโทรศัพท์ย้ำอีกทีนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
073 234 777 โทรได้24 ชั่วโมงเลยครับ
ค่ะรู้ว่าที่สายด่วนก็ได้นะที่เราย้ำกันอยู่ตลอดนะ1341นะคะโทรไปเลยนะคะเห็นอะไรแปลกๆบุคคลต้องสงสัยโทรแจ้งไว้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยของผู้แจ้งนะเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บเป็นความลับนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับผู้ที่ได้รับ
อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ความเสียหายทางด้านชีวิตและก็ทรัพย์สินรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและก็กำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับให้ไวๆครับ